วันนี้เราจะมาทดสอบเสียงเจ้า Media Mod GoPro9 วันนี้จะมีอุปกรณ์เสริมที่มาทดสอบด้วยคือเจ้า Rode Micro นะฮะแล้วก็ Saramonic Blink 500 ตอนนี้ที่ถือถ่ายอยู่เนี่ยเราใช้เสียงจากเจ้าตัว GoPro9 โดยที่ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์เสริมอะไรเลย เป็นไงบ้างครับเสียง ที่ได้คุณภาพเสียง เดี๋ยวเราจะลองใส่เจ้า Media Mod ตอนนี้เป็นเสียงที่ได้จาก Media Mod GoPro9 ที่เราเปิดลำโพงเป็นที่ front นะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เจ้าตัวกันลมนี้เลยนะ อันนี้คือเป็นเสียงจากโหมดฟังก์ชันของ Media Mod ในโหมด front เดี๋ยวลองใส่กันลมไปด้วยเลย เป็นไงบ้างครับ แตกต่างไหมฮะ ตอนนี้คือได้ใส่กันลมแล้วเลือกโหมดฟังก์ชันที่ front นะฮะ มีลมนะครับ มีลม ตอนนี้มีลม แต่ลมก็ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ดูจากน้ำ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด back ดูบ้าง เราถอดกันลมออกก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด back ของ Media Mod GoPro9 นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่กันลม อันนี้คือพูดจากทางหน้ากล้องนะ เดี๋ยวลอง พูดจากหลังกล้องเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเสียงชัดเจนไหม อันนี้พูดจาก หลังกล้องนะในโหมด back เดี๋ยวลองใส่ ตัวกันลมดู ครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ นี่คืออยู่ในโหมด back นะฮะ นี่พูดจากหน้ากล้อง เดี๋ยวเราเปลี่ยนพูดจากหลังกล้อง นี่อยู่ในโหมด back นะฮะ เราพูดอยู่ที่หลังกล้องเป็นไงบ้าง เสียงชัดไหมฮะ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ผมณภัทรนะครับ จาก Six Day Channel นะครับ เป็นไงครับ test 1 2 3 4เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็นในโหมด Camera ใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด Camera ใหม่นะครับ นี่คือยังไม่ได้ใส่เจ้าตัวกันลม เป็นครับ เสียงที่ได้ นี่เราพูดจากหน้ากล้องนะ เดี๋ยวพูดจาก อันนี้เราพูดจากหลังกล้องนะ เรานี้เราอยู่ในโหมด Camera ใหม่นะครับ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวใส่กันลม ในโหมด Camera ไป โหมดนี้เป็นยังไงบ้าง เสียง ได้จากรอบทิศทางไหม เสียงที่ได้นี่คือเป็นยังไงบ้าง น่าจะได้จากรอบทิศทางอะ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาใส่เจ้า Rode Micro ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ครับตอนนี้คือ เราต่อเจ้า Rode Micro เข้าไปแล้ว นะนี่เสียงที่ได้คือเสียงที่ได้จากเจ้าตัว Rode Micro นะฮะ โดยที่ยังไม่ได้ใส่เจ้าขนแมวเจ้าตัว GoPro9 เนี่ยถึงเราจะใส่ Media Mod ไปแล้วเนี่ย พอเราใส่เจ้า Rode Micro ไปพอเราใส่ขนแมวมันจะเห็นเป็นแบบ ขนปลายๆไม่ว่าจะเห็นใส่ข้างบนหรือว่าใส่ข้างๆนะมันก็ยังจะเห็นนี่อาจจะเป็นข้อเสีย แต่ถ้าเสียงที่ได้คุณภาพมันพอเพียงแล้วเราไม่ต้องใส่เจ้าตัว Rode นี้ก็ได้นะ ถ้าเสียงที่ได้จาก Media Mod เนี่ยคือถ้าเสียงมันค่อนข้างดีอยู่แล้ว นี่ครับพอเราใส่เจ้าตัวขนแมวไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะใส่ข้างบนหรือข้างด้านข้างเราก็ยังจะเห็น ฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 test 1 2 3 4 test 1 2 3 4ต่อไปเรามาลอง blink500 ดู ตอนนี้นะ เราเชื่อมต่อกับเจ้า Saramonic blink500 เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคุณภาพเสียงที่ได้ คือถ้าใส่พวกไมค์ wireless เนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันโอเคเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างง่ายอ่ะแล้ว จุดประสงค์หลักที่ซื้อ Media Mod มา เพื่อที่จะมาต่อกับเจ้าไมค์ wireless นี้ด้วย คิดว่าไมค์จาก Media Mod เนี่ยน่าจะ เพียงพอแล้ว เป็นไงบ้างครับเสียงที่ได้ ฮัลโหล เป็นไงครับเสียงที่ได้ฮัลโหล test 1 2 3 4สวัสดีครับผม Naphats จาก Six Day Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ นะฮะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะกิ้ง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  หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้ออุปกรณ์ GoPro9 สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ